สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอจะพาทุกท่านมารู้จักกับไม้ยืนต้น ที่มีใบด่างตามธรรมชาติ แล้วก็สามารถจะปลูกได้ดีมากๆเลยในพื้นที่กลางแจ้งและที่สำคัญก็คือ เลี้ยงดูง่ายฝากเทวดาเลี้ยงได้อีกต้นหนึ่งเลยครับเนื่องจากว่าเขาเป็นต้นไทร แล้วก็มีการกลายมาจนเกิดอาการใบด่างสวยงามแบบนี้นะครับถ้าหากเราปลูกไปในสวนที่มีพื้นที่เขียวขจีเป็นฉากหลังเจ้าไทรใบด่างก็จะสวยสว่างตาขึ้นมาทันทีเลยครับหากท่านกำลังมองหาต้นไม้ที่จะปลูกประดับลงไปในสวนของท่านที่มีความเขียวขจีอยู่แล้วอยากจะปลูกไม้เด่นหรือไม้เน้นลงไป เจ้าไทรย้อยใบด่างนี่ก็เหมาะมากๆเลยครับ เช่นเคยนะครับมือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้ดูคลิปต่างๆของมือเย็นแล้วก็แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับเจ้าไทรย้อยใบด่าง เราก็ไปเริ่มต้นทำความรู้จักก่อนนะครับว่าเขาเป็นต้นไม้ที่อยู่ในสกุลไทรชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาคือ Ficus benjamina โดยชื่อสกุล Ficus นี่นะครับถ้าหากหลายๆท่านที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็นที่แนะนำต้นไม้ต่างๆหลายๆต้นไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นยางอินเดียไม่ว่าจะเป็นไทรใบสักหรือแม้กระทั่งหัวใจเศรษฐี ต้นไม้ก็ล้วนแล้วแต่อยู่ในสกุลไทรหรือฟิกัสทั้งสิ้นนะครับโดยเจ้าชื่อสกุลฟิกัสเนี่ยก็มีความหมายถึง มีผลคล้ายมะเดื่ออันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่สำคัญ ของต้นไม้ในสกุลนี้นะครับก็จะมีผลที่เมื่อเราผ่าเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับจะมีเนื้อแล้วก็มีเม็ดเต็มไปหมดเลยคล้ายกับผลของมะเดื่อนั่นเองการรู้จักชื่อสกุลก็จะทำให้เราเข้าใจอุปนิสัยคร่าวๆ ของต้นไม้ในสกุลไทรและก็รวมไปถึงเจ้าไทรย้อยใบด่างหรือไทรใบด่างนี้ด้วยก็เป็นเพราะว่าไทรนั้นก็จะมีความสามารถในการเจริญเติบโตได้ดีมากๆเข้ากับสภาพภูมิประเทศในบ้านเราได้ดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะให้ต้นใหญ่โต สูงใหญ่มากๆแล้วก็รวมไปถึงให้พุ่มใบที่แน่นด้วยสำหรับชื่อชนิดพันธุ์ benjamina ก็ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่นะครับว่าตกลงแล้วมาจากไหนมีการคาดการณ์หรือสันนิษฐานว่า มาจากสารเบนโซอินที่เป็นเรซินชนิดหนึ่งที่ได้มาจากต้นไทรนั่นเองแต่นิดนึงนะครับ เขากลายมาจากต้นสีเขียวซึ่งมือเย็นจะเปรียบเทียบกันให้เห็นเลยนะครับเนื่องจากว่าทั้งสองต้นนี้ปลูกอยู่ใกล้กัน ก็มีคุณลักษณะของสันฐานของต้นเหมือนกันเลย แต่มีความแตกต่างกันที่ใบสีเขียวกับใบด่างโดยถ้าหากชื่อวิทยาศาสตร์อาจจะต้องพูดเต็มเข้าไปอาจจะเป็นวาริกาต้าหรือจะเป็น Variegated White ก็คือเป็นด่างขาวแบบนี้เองนะครับการรู้จักชื่อวิทยาศาสตร์ของต้นไม้เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับจะทำให้เราสามารถจำแนกแยกแยะต้นไม้ต้นหนึ่งแยกออกจากอีกต้นหนึ่งได้อย่างชัดเจนและที่สำคัญก็คืออาจจะทำให้เราเข้าใจถึงถิ่นที่มา แล้วก็รวมไปถึงอุปนิสัยใจคอของเขาด้วย รวมไปถึงสันฐานที่สำคัญของต้นไม้เหล่านั้นด้วยนะครับสำหรับท่านที่กำลังสนใจจะปลูกเจ้าไทรย้อยใบด่าง ในฐานะของไม้ยืนต้นที่จะปลูกประดับลงไปในบ้านเรือน หรือแม้กระทั่งจะปลูกเขาเป็นไม้พุ่ม ที่เราปลูกแล้วสามารถจะควบคุมทรงพุ่มไว้ในช่วงระยะที่เราต้องการก็สามารถทำได้ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ทนทานต่อการตัดแต่งด้วย อย่างไรก็ตามเราจะต้องเข้าใจธรรมชาติเขาก่อนนะครับว่าเขาเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ซึ่งจะมีความสูงได้ตั้งแต่ 6 เมตร จนไปถึง 15-16 เมตรเลย นั่นคือสภาพที่เราปล่อยเขาไว้ตามธรรมชาติ แล้วความกว้างของทรงพุ่มก็จะผันแปรไปตามอายุด้วย ถ้าหากเราปล่อยเขาไว้นานๆ แล้วก็เราอาจจะเห็นทรงพุ่มกว้างเป็น 10 เมตรเลย ก็เป็นได้ และด้วยธรรมชาติของไทรนะครับ ถ้าหากเราปล่อยเขาไว้ให้มีอายุยืนยาว ก็จะมีการสร้างรากอากาศ ให้ห้อยย้อยลงมา อย่างที่ปรากฏเห็นอยู่ในตัวของทรงพุ่มแล้วนี่นะครับ ก็มีการสร้างรากอากาศนั้นมาช่วยในการหาอาหารแล้วด้วย และถ้าเราปล่อยไปเป็นระยะเวลานานๆ โดยที่ไม่มีการตัดแต่งหรือควบคุมเลย เจ้ารากอากาศนั้นอาจจะหยั่งมาถึงดิน แล้วก็กลายมาเป็นลำต้นใหม่ ที่ช่วยในการหาอาหารให้กับไทรด้วย ไทรย้อยใบด่างเป็นไม้ไม่ผลัดใบ นั่นหมายความว่าตัวเขาเองเราจะเห็นเขามีพุ่มใบที่เขียวขาวสว่างแบบนี้ชั่วนาตาปีเลย แต่คำว่าไม่ผลัดใบไม่ได้หมายความว่าไม่ทิ้งใบนะครับ อย่างที่กำลังหยิบให้ทุกท่านดูเนี่ยเขาก็จะทยอยทิ้งใบให้เหลืองแห้งร่วงหล่นไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งใบที่มีอายุมากๆ ก็จะร่วงหล่นไปเป็นตามธรรมชาติของเขาเองอยู่ดีนะครับสำหรับท่านที่ต้องการให้บริเวณด้านล่าง ของสนามหรือโคนต้นนั้นดูสะอาดตาก็ภาระของการกวาดเก็บใบไม้ ก็เป็นเรื่องที่น่าพิจารณาด้วยเช่นกันนะครับ สันฐานประการต่อมานะครับคือส่วนของลำต้นเราก็จะเห็นลำต้นกลมสีน้ำตาลอมเทาแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีร่องรอยของจุดประที่เกิดขึ้นบนลำต้นของเขาบ้างด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้บริเวณกิ่งต่างๆนะครับ ถ้าหากมีอายุเพิ่มมากขึ้น เราก็จะพบว่าเขาจะมีการสร้างรากอากาศ แบบนี้นะครับ อย่างที่มือเย็นว่าไปในตอนต้นเนี่ยเกิดขึ้นมา และที่สำคัญก็คือถ้าหากมีอายุเยอะๆ แล้วเราก็ปล่อยเขาโดยที่ไม่ได้ดูแล ก็ในอนาคตก็จะมีรากอากาศหยั่งลงพื้นอย่างที่ว่าไปนะครับ แล้วก็อยากให้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของ ความเป็นต้นไทรเนาะเราก็จะเห็นเนี่ยครับจะมีการสร้าง รังนกอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตามธรรมชาติของเขาเองนี่ไม่ใช่แค่รังเดียวนะครับ มี2รัง อยู่ไกลๆตรงนั้นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากท่าน เป็นกังวลเรื่องงูเงี้ยวเขี้ยวขอแล้วก็แนะนำว่า ต้องคอยสอดส่องดูแลไม่ให้นกมาทำรัง แต่ก็เป็นธรรมชาติอยู่เองแหละครับ เขาก็พยายามแสวงหาที่ที่ปลอดภัยเนาะ สันฐานประการต่อมาครับ เราก็จะไปเห็นใบที่เป็นที่โดดเด่นของเขาเป็นใบเดี่ยว ซึ่งมีลักษณะเป็นรูปไข่ปลายเรียวแหลม หรืออาจจะเป็นเรียกว่ารูป ขอบแกมขนานก็ได้นะครับ ปลายใบเรียวแหลมแบบนี้แล้วก็โคนใบจะ ป้านเข้าไปหาตัวก้านใบสักนิดหนึ่ง เราจะเห็นสันฐานอาการด่างที่สำคัญนะครับ คือจะเริ่มจากด่างจากขอบ แล้วก็บริเวณพื้นใบด้านในก็จะมีสีเขียว นอกจากนี้แล้วก็จะอาจจะเห็นอาการ ด่าง จางๆนะครับ แซมเข้าไปในสีเขียวที่อยู่ด้านในด้วย แล้วก็ลายใบก็จะคละกันไปแบบนี้แหละครับ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ เมื่อเราพิจารณาไกลๆของต้นนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าเขาสุกสว่างมากเมื่อเปรียบเทียบกับ บริเวณด้านข้าง ซึ่งจะเป็นไทรย้อยเหมือนกัน แต่ว่าเป็นไทรย้อยใบแหลมที่มีสีเขียวเป็นต้นทางของเขานะครับ ก่อนที่จะมีการกลายพันธุ์มาเป็นต้นด่างเนี่ย เราก็จะเห็นลักษณะใกล้ๆเลยนะครับเนี่ยคือไทรย้อยใบเขียว แต่นี่เป็นไทรย้อยใบด่าง ก็จะมีความสวยงามแตกต่างกัน แต่ต้องรู้จักใช้นะครับ ก็คือเราจะต้องนำเขาไปวางไว้ในพื้นที่ที่มีฉากหลังสีเขียว หรือสีทึบ ที่ทำให้ตัวเขาเองนั้นโดดเด่นเพิ่มมากขึ้น ไม่ควรจะนำไทรย้อยใบด่าง ไปปลูกเป็นไม้ยืนต้น แล้วก็ให้อยู่ใกล้กับ ไม้ใบด่างอื่นๆนะครับ ด้วยเหตุนี้เราเองก็จึงต้องพิจารณาว่าเรามีพื้นที่ได้รับแสงแดดเต็มวันหรือไม่นะครับ ถ้าได้พื้นที่เหล่านั้นก็จะเหมาะมากๆ อย่างไรก็ตามก็เป็นธรรมดาอยู่เองนะครับ ที่เราจะไม่สามารถมีพื้นที่ได้รับแดดเต็มวัน อย่างที่เขาต้องการได้ ถ้าหากท่านมีพื้นที่ที่รับแสงแดดเพียงสัก 4-6 ชั่วโมงต่อวัน อันนี้ก็พอจะอนุโลมให้ปลูกเจ้าไทรย้อยใบด่างได้อย่างสวยงามนะครับ แต่ถ้ามีแสงแดดน้อยกว่านั้น เป็นพื้นที่ร่มรำไรตลอดทั้งวัน อันนี้ไม่แนะนำเลย เพราะว่า ต้นเขาจะอ่อนแอลงมากๆนะครับ ที่สำคัญก็คือจะมีแนวโน้มที่ตัวใบด่างนั้นจะมีอาการด่างน้อยลง จะพยายามสร้างคลอโรฟิลหรือสีเขียวเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ใบบางลง ใบปลกลง ไม่สวยงามเลยครับ เพราะฉะนั้นคำนึงถึงเรื่องของแสงก่อนนะครับ ได้แสงแดดเต็มวันหรืออย่างน้อย 4-6 ชั่วโมงต่อวัน ก็สามารถจะปลูกเจ้าไทรย้อยใบด่าง ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของดินปลูกหรือพื้นที่ที่เราจะปลูกลงไป เมื่อเราปลูกลงไปในกระถางก็ตาม หรือในดินโดยตรงก็ตาม ก็สามารถจะใช้ดินปลูกที่ไม่ต้องอุดมสมบูรณ์มากนัก แต่อย่างไรก็ตามก็ควรจะได้ดินปลูกที่อุดมสมบูรณ์นะครับ โดยวิธีการถ้าหากเราปลูกลงในดินก็เอาดินเดิมได้เลยนะครับ 1 ส่วน ขุดขึ้นมาแล้วก็ผสมกับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีก 1 ส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใช้เป็นวัสดุปลูก เจ้าไทรย้อยใบด่างได้เลย ในทางกลับกันสำหรับการปลูกในกระถาง ถ้าหากเราจะใช้ดินในบ้านเราก็ได้ หรือจะใช้ดินปลูกที่เราซื้อมาเป็นถุงก็ได้1ส่วน แล้วก็ใช้อินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับ มูลไส้เดือนดินผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลย หลักการมีอย่างนิดเดียวครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นต้นไม้ในสกุลไทร ที่สามารถจะทนน้ำขังชื้นแฉะได้พอสมควร แต่ในระยะแรกต้องพึงระมัดระวังนะครับ อย่าให้เขาปลูกในวัสดุปลูกที่มีดินขังชื้นแฉะ หรือใช้ดินเหนียวเป็นวัสดุปลูก อันนี้ไม่แนะนำเลย ในเรื่องของการปลูกนะครับ ถ้าปลูกเป็นไม้ยืนต้น อย่าลืมทำเรื่องที่สำคัญก็คือการค้ำยันเขาไว้ และการดูแลประการต่อมาก็คือการรดน้ำครับ ในช่วงแรก ก็ควรจะรดน้ำให้ทุกวันเลย วันละ1ครั้ง แต่ถ้าพอเขายืนต้นไปได้แล้ว แล้วก็แข็งแรงดีแล้ว มีพุ่มใบแน่นแบบนี้ การมารดน้ำ 2-3 วันมารดที 1 สัปดาห์มารดทีก็ไม่ว่ากัน เพราะว่าเป็นต้นไม้ในสกุลไทรซึ่งแข็งแรงตามธรรมชาติอยู่แล้ว ฝากเทวดาเลี้ยงได้เลย แต่ถ้าท่านอยากให้เขาสวย ก็จำเป็นนะครับที่จะต้องรดน้ำทุกวัน เพื่อจะทำให้เขาสามารถจะสร้างกิ่งก้านผลิใบใหม่ให้ใบที่สวยงามแบบนี้ ต่อเนื่องไปได้ รดน้ำทุกวันเป็นดีที่สุด ประการต่อมาก็คือเรื่องของการให้ปุ๋ยทั้งการปลูกในกระถางและก็การปลูก
Okay.
ในรูปแบบลงดิน สิ่งที่เราควรจะเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของเขาก็คือการให้ธาตุอาหารที่สนับสนุนการเจริญเติบโตของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ ธาตุอาหารหลักครับ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียม เพราะว่าเจ้าต้นไม้อย่างไทรย้อยใบด่าง ที่มีการเจริญเติบโตของกิ่งก้านใบเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะใช้ธาตุอาหารหลักอย่างไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมหมดไปอย่างมากมายเลยนะครับ หมดไปอย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุนี้เราก็ควรจะเติมหรือสนับสนุนเข้าไป อย่างไรก็ตามไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเคมี ให้เปลืองสตุ้งสตางค์นะครับ สามารถจะใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักต่างๆ ลงไปที่บริเวณโคนต้นของเขาได้เลย ก็ดูตามสัดส่วนนะครับว่าต้นใหญ่หน่อยเราก็ใส่มากหน่อย ต้นเล็กหน่อยเราก็ใส่น้อยหน่อย การใส่ปุ๋ยคอกลงไปก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ นอกจากจะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ให้กับการเจริญเติบโตของเจ้าไทรย้อยใบด่างแล้ว ยังทำให้โครงสร้างของดินดีในระยะยาวด้วยเช่นกัน ใช้ปุ๋ยคอกก็เพียงพอแล้วนะครับ
Okay.
การดูแลรักษาประการต่อมาที่ต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของการตัดแต่งกิ่งครับ เราจะเห็นได้ว่าเจ้าต้นไทรย้อยใบด่างต้นนี้ ปลูกร่วมกับต้นไม้พุ่มอื่นๆที่อยู่โคนต้น นั่นหมายความว่าเจ้าของที่หรือเจ้าของต้นไม้ไม่ได้พึงประสงค์ที่จะเข้าไปใช้ ในบริเวณใต้ลำต้นนะครับ แต่ถ้าหากเราต้องการใช้ เขาเองในฐานะเป็นไม้ให้ร่มเงาด้วย เราเองก็จำเป็นจะต้องเข้าไปตัดแต่งกิ่งครับ เพื่อจะทำให้ตัวทรงพุ่มข้างล่างโล่งโปร่งขึ้นในระยะยาว และเรื่องที่2ก็คือรวมไปถึงเรื่องของการตัดแต่งเจ้ารากอากาศที่ห้อยย้อยลงมา และมีแนวโน้มในอนาคตถ้าเราปล่อยเข้าไปนานๆ อาจจะเป็นลำต้นใหม่ที่จะทำให้เราเข้าไปใช้พื้นที่ได้ยากนั่นเองนะครับ ก็อาศัยการตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มไว้ และก็รวมไปถึงการปลูกไทรใบด่างในฐานะของไม้พุ่มที่เรามีการควบคุมทรงพุ่มไว้ อันนั้นก็ต้องอาศัยการตัดแต่ง ควบคุมทรงพุ่มให้อยู่ในระยะให้อยู่ในขนาดที่ต้องการนะครับ ก็จะมีงานมากหน่อยสำหรับเรื่องโรคและแมลงก็เป็นตามธรรมชาติของต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรานี่เองนะครับ เราก็จะเห็นการเข้าทำลายของแมลงต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะการเข้ามาชอนใบจากหนอนเนี่ยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเชื้อราต่างๆ ที่เกิดขึ้น โดยปกติแล้วด้วยปริมาณใบที่เยอะๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลุกลาม เราก็อาศัยการตัดแต่งเนี่ยครับ เด็ดใบเขาออกก็จะทำให้เขาสามารถจะเจริญเติบโตต่อเนื่องไปได้ แต่ถ้าไม่ให้เขาระบาดลุกลามไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื้อรานะครับ ก็ใช้ไตรสารผสมน้ำฉีดพ่นทั่วทรงพุ่มในช่วงระยะเวลาเย็นๆ สำหรับเรื่องหนอนก็ใช้ไลนิ่งนะครับ ฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนอนเนี่ยนะครับ ก็จะมาในช่วงระยะเวลาเย็นย่ำค่ำคืนนี่นะครับ การฉีดไลนิ่งเข้าไปในช่วงระยะเวลาเย็น หรือช่วงระยะเวลาค่ำเนี่ย ก็จะทำให้มีโอกาสสัมผัสโดนตัวหนอน แล้วก็ทำให้เขาสู่ขิตได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ไทรย้อยใบด่างเป็นต้นไม้ที่น่าปลูกมากๆเลยนะครับ ด้วยคุณงามความดีของเขาก็คือเขาเป็นไม้แดดที่ชื่นชอบแดดเอาเสียมากๆ แต่ว่าให้ ใบที่สุกสว่าง เขียวขาวแบบนี้ทำให้สวนของเราสว่างตาขึ้นมากๆเลย แล้วก็เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย และที่สำคัญตอนนี้ทั้งเป็นไม้พุ่มแล้วก็เป็นไม้ยืนต้นที่มีขนาดใหญ่โตแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ที่ขยายพันธุ์ง่าย แล้วก็เติบโตเร็วนั่นเอง เป็นต้นไม้ที่แข็งแรงเลี้ยงง่าย แล้วก็ราคาน่าคบหา มือเย็นเชิญชวนให้ทุกท่านได้ไปหามาปลูกกันนะครับ สาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีเป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับ เชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ ได้มีโอกาสหลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็เชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ และถ้าท่านเป็นกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีๆที่มือเย็นผลิตออกมาทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหลายๆตอน กลัวว่าจะพลาดคลิปเหล่านี้ไปแล้วก็เชิญชวนท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและนอกจากนี้แล้วถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีแล้วก็เป็นประโยชน์กับกัลยาณมิตรที่กำลังสนใจจะปลูกเจ้าไทรย้อยใบด่างหรือไทรใบด่างอยู่แล้วก็เชิญชวนท่านได้แชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วย หรือ กดไลค์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วถ้าหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้ แล้วก็ประสบปัญหาในการปลูกเลี้ยงต้นไม้โดนเข้าทำลายโดยโรคและแมลงต่างๆนะครับ แล้วท่านเป็นกังวลว่าการใช้สารเคมีนั้น จะทำอันตรายให้กับตัวเราลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรา และก็รวมไปถึงการทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในบ้านเรือนของเรา แล้วก็แนะนำให้ท่านใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยนะครับ โดยมีชีวภัณฑ์ที่ใช้ในการป้องกันกำจัดโรค และก็กำจัดแมลง แต่หากท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อราโรคแอนแทรคโนสราน้ำค้างต่างๆ เหล่านี้ก็ควรจะมี ไตรซานแล้วก็ลามิน่าติดบ้านไว้ สามารถจัดการเชื้อสาเหตุต่างๆ เหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่แล้วก็ปลอดภัย นอกจากนี้ถ้าหากท่านประสบปัญหากับแมลงปากดูด ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟไรแดง แล้วก็รวมไปถึงแมลงปากกัดอย่างตั๊กแตน ก็มีบูเวริน แล้วก็เมทาซานติดบ้านไว้นะครับ ถ้าหากเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนอนก็ใช้ไลนิ่ง และก็รวมไปถึงหน้าฝนอย่างนี้ เจ้าทากหอยทากหอยเจดีย์ระบาดมากๆเลยนะครับ ก็มีไลซินัสติดบ้านไว้ไม่ผิดหวัง เพราะว่าชีวภัณฑ์จากแอปพลายเคมประเทศไทย ใช้ป้องกันกำจัดโรคและแมลงศัตรูพืชอย่างไว้ใจได้แล้วก็ปลอดภัย ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอไทรย้อยใบด่างและแอปพลายเคมประเทศไทยขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ